จากกรณีคดีของอดีตผู้กำกับโจ้เป็นที่ฮือฮาและ วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมอย่างมากนะครับ หากย้อนกลับไปเมื่อ 27 ปีที่แล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าวันนี้ประเทศไทยไม่ได้ก้าวข้ามหรือก้าวผ่าน จุดนั้นมาเลย คดีดังเมื่อ 27 ปีที่แล้วคือคดีเพชรซาอุครับ ที่มีคุณเกรียงไกรเตชะโม่งเนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีคนสำคัญ และแน่นอนเป็นอีกหนึ่งคดีที่ผู้รักษากฎหมายหรือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยเลือกใช้วิธีที่ ผิดหลักการ ผิดกฎหมาย นอกเหนือกฎหมายนะครับมาในการสืบสวนสอบสวนไขคดีจนเป็นเหตุโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น หากย้อนไปเมื่อปี 2532 ในคดีเพชรซาอุนะครับมีนายเกรียงไกรเตชะโม่งคนงานในวังของกษัตริย์ไฟซาลเนี่ยประเทศซาอุดิอาระเบียปรากฏว่ามีการขโมยเครื่องเพชรของกษัตริย์ไฟซาลแห่งซาอุเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยครับรัฐบาลซาอุดิอาระเบียประสานมายังรัฐบาลไทยว่าขอให้ช่วยติดตามเครื่องเพชรกลับมาหน่อยหลังจากทางการไทยทราบก็ได้มีการจับกุมตัวนายเกรียงไกรเตชะโม่งได้ในวันที่ 10 มกราคม 2533 นะครับนายเกรียงไกรเนี่ยให้การซัดทอดว่านำเครื่องเพชรไปขายให้กับนายสันติศรีธนขันธ์เจ้าของร้านเพชรชื่อดังเวลานั้นเนี่ยกรมตำรวจมีพลตำรวจโทชลอเกิดเทศเป็นผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจนะครับรับมอบหมายให้สืบสวนสอบสวนไขคดีและนำเพชรซาอุกลับคืนจนขณะนั้นเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมว่าทำได้รวดเร็วนะครับและสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีจนกระทั่งในเวลาต่อมาทุกอย่างพลิกผันครับเมื่อพลตำรวจโทชลอต้องกลับมาทำคดีนี้ใหม่เนื่องจากรัฐบาลซาอุแจ้งว่าเพชรที่ถูกส่งกลับคืนไปนั้นบางส่วนเป็นของปลอมนะครับพลตำรวจโทชลอเกิดเทศจึงได้ตามล่าตัวนายสันติศรีธนขันธ์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านเพชรอีกครั้งแต่กลับไม่พบตัวครับจึงทำการเข้าอุ้มตัวนางดาราวดีและเด็กชายเสรีศรีธนขันธ์ลูกและภรรยาของนายสันติเพื่อที่จะนำล่อนายสันติเนี่ยออกมานะครับจับลูกและเมียเป็นตัวประกันเพื่อจะให้นายสันติเนี่ยออกมารวมถึงต้องการรีดข้อมูลจากนายสันติด้วยท่ามกลางสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะตึงเครียดและบีบคั้นเข้ามาเนี่ยพลตำรวจโทชลอตกเป็นจำเลยสังคมเกี่ยวกับการยักยอกเพชรในทันทีครับและแล้วเนี่ยวันที่ 1 สิงหาคม 2537 เนี่ยผู้คนก็ต้องตะลึงและช็อกกันทั้งประเทศครับเพราะว่าหน้าหนังสือพิมพ์ทุกฉบับปรากฏข่าวอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำน่าสงสัยว่าอาจเป็นการฆาตกรรมอำพรางในรถคันนั้นเนี่ยมีศพของนางดาราวดีและเด็กชายเสรีศรีธนขันธ์โดยเป็นการจัดฉากให้รถชน เป็นอุบัติเหตุที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ตำรวจมีทำการจัดฉากนี้เกิดขึ้นมานะครับวันที่ 2 สิงหาคมครับสื่อรายงานว่า เป็นการฆาตกรรมแม่ลูกศรีธนขันธ์มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ โดยรายละเอียดหลังจากที่มีการจับกุม แม่ลูกศรีธนขันธ์เนี่ยทีมงานของพลตำรวจโทชลอเนี่ยพยายามบีบคั้นให้นายสันติบอกที่ซ่อนเพชรในทุกวิถีทางนะครับแต่ไม่มีข้อมูลใดๆสนองต่อตำรวจชุดดังกล่าวจึงใช้วิธีการลักพาตัวสองแม่ลูกศรีธนขันธ์ไปขังที่จังหวัดสระแก้วก่อนที่จะมาจัดฉากฆาตกรรมอำพรางที่สระบุรีโดยทีมของพลตำรวจโทชลอนะครับได้ทำการฆ่าปิดปากสองแม่ลูกศรีธนขันธ์แล้วอำพรางคดีให้เป็นอุบัติเหตุรถชนต่อมาทีมสืบสวนใหม่ได้ใช้เวลาสืบสวนหาความจริงในคดีนี้เนี่ยเพียง1เดือนพบว่าเป็นการอุ้มฆ่าแม่ลูกศรีธนขันธ์และได้ทำการจับกุมตัวพลตำรวจโทชลอและพวกรวม9คนดำเนินคดีตามกฎหมายโดยทางพลตำรวจโทชลอเนี่ยถูกจองจำเป็นเวลากว่า19ปีนะครับจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยได้พ้นโทษออกมาและทำการบวชอยู่ในเวลานี้นะครับ สังคมตั้งคำถามว่า27ปีที่แล้วผ่านมาวันนี้เนี่ยจนมาเกิดเหตุ คดีของผู้กำกับโจ้เนี่ยสังคมไทยไม่ได้ก้าวข้ามจุดนั้นมาเลยการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้รักษากฎหมายยังเลือกที่จะใช้ความรุนแรงและผิดหลักการอย่าง ไม่น่าจะให้อภัยนะครับคำถามยังคงวนเวียนอยู่ในสังคมครับว่า จากคดี ในอดีต 27 ปีที่แล้วคดีแม่ลูกศรีธนขันธ์สู่คดีของผู้กำกับโจ้เราจะยังคงเชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมและอาชีพผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตำรวจ ได้อยู่หรือไม่ยังฝากความหวังได้หรือไม่เป็นคำถามที่ต้องตั้งกันต่อไปและเชื่อว่า เคสของผู้กำกับโจ้ อาจจะไม่ใช่เคสสุดท้าย หรือหวังว่าจะเป็นเคสสุดท้ายนี่คือข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ